สวัสดีลูกค้าเพจคนอยากมีบ้าน แล้วก็สวัสดีลูกค้าเพจบ้านเดอะเน็กระยอง แล้วก็เพจทีมงาน เจ พี พี รีวิวบ้าน
ถูกต้องค่ะทุกคน
อืมน้องบีวันนี้เราก็
อยู่
มานั่งชิวๆอยู่คาเฟ่ของลูกค้าเรา
<laughs> ใช่ค่ะ
คาเฟ่หลังบ้านอาคารพาณิชย์
อ่าหน้ากว้างห้าเมตรนะทุกคน กว้างมากนะคะ
คืออย่างนี้อาอาคารพาณิชย์เนี่ยก็คือที่ตั้งอยู่ที่สะพานสี่มาบยางพรยี่สิบแปดแล้วก็ติดนิคมสยามอินเทอร์
ค่ะพี่ สยามมิเทิร์นประตูสองนะคะทุกคน
ใกล้ตลาดสะพานสี่ก็สองร้อยเมตร
อืม
เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นเนาะ
ถูกต้องค่ะพี่กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอ่ะ
ลูกค้า อ่าก็คือจะเป็นสี่ สามห้องนอนสี่ห้องน้ำทั้งหมดอะสามชั้น
ค่ะ ค่ะพี่
ก็คือเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบตารางวา
อ
พื้นที่ใช้สือยนะก็สามชั้นก็รวมประมาณสองร้อยยี่สิบหกตารางเมตร
ม
ราคาเบาๆสำหรับคนไหนที่สำหรับลูกค้าท่านไหนเนาะที่กำลังมองหาทำเลที่ตั้งสำหรับเปิดธุรกิจค้าขายก็ได้
ถูกต้องค่ะ อืมกิจการนะคะ
เออหรือเปิดเปิดเป็นพวกสำนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยก็คือเหมาะมากเลย
ค่ะ เหมาะมาก
ก็คืออาคารพาณิชย์ตรงเนี้ยอยู่ติดกับตึก เดอะเน็กซ์ พลาซ่า
ๆ ค่ะ
แล้วตรง เดอะเน็กซ์ พลาซ่าก็มีพวกฟิตเนส
แหล่งธุรกิจนะคะใจกลางสะพานสี่เลยเนาะจังหวัดระยอ็ง
อืม แล้วก ทะลุมาบยางพรสามสิบได้ด้วยทะลุกัน
อื มเข้าออกได้สองทาง
ทีนี้ทีนี้คือลูกค้าเราอะหลังเนี้ยจริงๆอะที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันคือหลังบ้านนะมันไม่ใช่ในในในตัวบ้านนะ
อืม
ก็ต้องดูว่าคือลูกค้าเราเนี่ยเป็นเป็นชาวต่างชาติ
ค่ะ
คือเป็นนักธุรกิจมาลงทุนในไทยมีภรรยาในเป็นคนไทย
ค่ะทุกคน
ก็คือเขาเป็นคนที่แบบคุยสนุกแล้วก็อัธยาศัยดีเป็นกันเอง
เนาะพี่จ๋องอืม ใช่
อ่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือวันนี้เราก็เลยแบบเลิกงานไวแล้วก็ไม่ไม่ไวแต่ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งแล้ว
นะ <laughs> ไม่ไหวเลย
ทุ่มครึ่งแล้ว อ่าพอทุ่มครึ่งแล้วก็แบบมันมาเล่นกับพี่เขาพี่เขาก็ทำงานกันอยู่ข้างใน
อืม ถ้าจะเอาตามตรงเนาะพี่เนาะเรามาปล้นของกินเขา
อืม ปนของกินเขา
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเครื่องเครื่องล้างจาน
ค่ะ
ตู้เย็นเต็มเลยนะ
เขาบอกว่าดูแลตัวเองไปก่อนนะพี่เขายังทำงานกันอยู่เนาะ
แล้ว ดูแลตัวเองไปก่อน อืม
<chuckles>
ก็ต้องขอบคุณพี่อ้อกับพี่ไคน่าเนาะตั้งแต่เข้ามาดูบ้านตัดสินใจเลือกซื้อกับเรา
ค่ะ เนาะ อืม
จนได้โอนที่สำนักงานที่ดินปลวกแดงระยองแล้วก็ปัจจุบันก็โอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ลูกค้าก็ตกแต่งสำนักงานสวยมากเลยแล้วก็จัดตั้งบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะพี่ ค่ะ อ่าพี่เขาทำธุรกิจอะไรนะคะพี่
เกี่ยวกับดีไซเนอร์
อ
ดีไซเนอร์แล้วก็รับออกแบบหรือแล้วก็มีในรูปแบบของการ
ืม
build in
ค่ะพี่
สำหรับลูกค้าท่านไหน หรือนักธุรกิจท่านไหนเนาะที่อยากจะแบบ
ค่ะ
อ่าอยากจะตกแต่งโรงงานหรือว่ากำลังอยากจะก่อสร้างโรงงานเนี่ยบริษัทเนี้ยก็คือเข้ามาจากแคนาดา
อืม ค่ะพี่ ใช่
อ่าแคนาดาก็คือจากแคนาดาเนี่ยเขาก็เป็นบริษัทที่ใหญ่โตแล้วก็ มีบริษัทที่ก่อตั้งเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็คืออยากจะขยายมาเปิดกิจการที่ประเทศไทย
อืม ค่ะพี่
จริงๆก็ตั้งแต่วันที่เรามาดูบ้านประทับใจพี่เขามากก็คือตั้งแต่มาดูบ้านโอนที่ดินกรรมสิทธิ์ตั้งแต่ที่เขาแบบเข้ามาตกแต่งบ้านเนี่ยก็คือ มันสวยตั้งแต่
เข้ามาเนาะประตูเข้ามานะคะทุกคน
ประตูเข้ามาเลยอ่า สวยแล้วก็ออฟฟิศ อ่า meeting room นะ meeting room ชั้นสองแล้วก็มีชั้นสามเนี่ยเป็นห้องออฟฟิศสองห้อง
นี่ค่ะนี่ค่ะ มาแล้ว ค่ะพี่
นะเป็นสองห้องเพราะว่าออฟฟิศชั้นสามเนี่ยจะเป็นห้องนอนสองห้องอ่าแล้วก็ชั้นสองก็จะเป็นห้องประชุมนะแล้วก็ตัดออกมาเป็นห้องทำงาน
อืม อืม อืม
สวยมากจริงๆแล้วที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันคือพื้นที่เหลือด้านหลังของบ้าน
ด้านหลังบ้านนะทุกคนเนี่ย
เออคิดดูดิ
เหมือนอย่างกับคาเฟ่
เนี่ยจริงๆก็เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งมากินขนมเค้กแล้วก็
ค่ะ
ผลไม้ปั่น อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วมีมีแรงพูด
<laughs> นั่งแล้วไม่อยากลุกเลยนะทุกคน
มันนั่งชิลนั่งชิล
นุ่มมาก เขาจัดแบบได้ perfect สุดๆอืม
สบายสบาย อันเนี้ย แอล อี ดี อันเนี้ยก็คือ พี่เขาไปซื้อวันที่ วันที่เราไปโอนกรรมสิทธิ์กันเขาเห็นร้านไฟฟ้า
ค่ะ
เนี่ยเขาเห็นร้านไฟฟ้าเขาก็เลยเดินเข้าไป
อืม
เขาก็ได้มา สวยสวย
อยากให้ทุกคนดูไว้เป็นแบบอย่างนะคะ ว่าเขาตกแต่งประมาณนี้ แล้วก็งบน่าจะไม่แบบไม่ได้บานปลายมากเนาะพี่เนาะอืม
ไม่สูง พี่เขาเอาแบบ เรียบๆแต่หรูอ่ะเออเรียบๆง่ายๆแล้วก็หรูอ่ะแบบสไตล์แบบนี้ก็คือสำหรับท่านไหนเนาะที่เป็นนักธุรกิจนะครับกำลังมองหาอาคารพาณิชย์นะ
ใช่ค่ะ อยากลงทุนเนาะพี่เนาะ
อยากลงทุนหรือบางท่านบอกว่าอยากจะซื้อไว้เก็งกำไร
ค่ะ
ก็มีนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เพราะว่าราคาของเราอ่ะไม่ได้สูงมากอาคารพาณิชย์แล้วก็อยู่ทำเลที่ตั้งที่ล้อมไปด้วยนิคมอุตสาหกรรม
อืม
ห่างจากนิคมอมตะซิตี้ระยองเนี่ยสิบนาทีนะสิบนาทีแล้วก็ติดนิคมอุตสาหกรรมสยามอีสเทิร์นด้วย
อา ค่ะพี่
เข้าออกได้หลายทาง
อา เขาออกได้หลายทาง บ้านของเราเนาะพี่เนาะ สร้างด้วยอิฐแดงทั้งหลังนะคะอิฐแดงช่วยเรื่องอะไรนะคะพี่จ๋อม
อิฐแดงข้างหลัง แข็งแรงทนทานแล้วก็เวลาฝนตกน้ำเนี่ยคือมันมันจะไม่มีความชื้น
อือฮึ อื
ความแข็งแรงมันก็จะดีกว่าพวกอิฐทั่วทั่วไปเดอะเน็กอ่ะคือเดอะเน็กอ่ะจะสร้างด้วยอิฐแดงทั้งหมด
ม ค่ะ
นะดีเยี่ยม
อืม ข้อดีของเขานะคะแล้วก็ราคาสบาย
ใช่
ๆ เนาะ
ราคาเบาๆสบายๆ
อืม ไม่ได้หนักมากจนเกินไปเนาะคะ แล้วแล้วก็สุดท้ายนี้พี่จ๋อม
อืม
เรายังคงเหมือนเดิมค่ะพี่
เหมือนเดิมครับพวกเราก็ขายบ้านเครือเดอะเน็กทั้งหมดเลยนะครับทุกโครงการนะไม่ว่าจะเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมโฮมออฟฟิศอาคารพาณิชย์นะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือคอนโดมิเนียม
ค่ะ ค่ะ คอนโดนะคะ เราขายบ้าน
เนาะ
อ่า มือหนึ่งนะคะทุกคน
มือหนึ่งทั้งหมดครับมือหนึ่งทั้งหมดบ้านพร้อมอยู่นะครับผมแล้วก็ ทำเลที่ตั้งเนาะอยู่มาบยางพรสะพานสี่อมตะซิตี้พนานิคมซอยสิบสองเนาะแล้วก็กำลังสร้างอยู่ที่มะขามคู่อีกหนึ่งโครงการนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่
แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งชลบุรีก็จะมีศรีราชาบึงวรกิจตะเคียนเตี้ยลงโป๊เนาะก็จริงๆมีให้ลูกค้าเลือกหลายๆโครงการเลยนะ
อืม โอ้ ใช่ แล้วมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งพัน หลังเลยนะทุกคน
ใช่ หนึ่งพันหลังก็คือชอบทำเลแบบไหน
อยากได้ราคาไหนอะเนาะพี่แบบว่าซอฟต์ๆอะไรแบบเนี้ยคอนโดแล้วก็ราคามินิมอลเนาะพี่เนาะ
ใช่ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคอนโดเนี่ยลูกค้าจริงๆที่เราทำตลาดมาหรือขายออกไปเนี่ยประสบการณ์ที่เราเจอลูกค้าเนี่ยผ่อนเบาๆเอง
อืม ใช่ค่ะ
ผ่อนถูกกว่าเช่าอ่ะอ่าผ่อนเริ่มต้นที่สามพันเก้าก็มี
เริ่มต้นเพียงสามเออ
สี่พันสองสี่พันห้า
ใช่ค่ะ
ห้าพัน
อาถูกๆเนาะ
อ่ามันมันมีหลายราคา
จ่ายกันได้แบบง่ายๆเหมือนกับราคาเช่าห้องเช่าบ้านเลยอะ
อืม สบาย ใช่ก็คือว่า
อืม
จริงๆอ่ะการซื้อบ้านเนี่ยเราซื้อไปวันหนึ่งห้าปีสิบปีเราอยากกลับไปอยู่ต่างจังหวัดบ้านหลังเนี้ยเรายังสามารถที่จะปล่อยเช่าก็ได้หรือเราอยากจะขายเป็นบ้านมือสองก็ยังขายได้เพราะฉะนั้นก็คือคำว่าซื้อดีกว่าเช่าเนี่ยมันตรงนี้แหละ
อา อาถูกต้องค่ะ ค่ะ
เนาะ
แล้วบีก้าพูดได้เต็มปากเนาะมูลค่านะคะมันจะต่างกันจากรถเนาะพี่เนาะก็คือบ้านมีแต่เพิ่มมูลค่าให้
ใช่ ก็มันชื่อว่า
อืม
ก็ชื่อลดอยู่แล้วไงมันก็ต้องลดเนาะ
ใช่ลดอยู่แล้ว
เออก็คือบ้านก็คืออสังหาริมทรัพย์แหละก็คือมีแต่จะเพิ่มมูลค่าขึ้นให้เรา
ค่ะ อืม
โอเคเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวจะถ้าเกิดมีเวลาว่างเราจะพาชมออฟฟิศนี้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ว่า หลังบ้านน่ะยังขนาดนี้ในออฟฟิศจะขนาดไหน
<chuckles> แล้วในตัวบ้านจะขนาดไหนเนาะพี่เนาะอืมค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน